สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังอยู่กันที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ กับโครงการพฤกษาสหพัฒน์แหลมฉบังสองนะคะ ที่นี่ต้องบอกว่าเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่ไม่ไกลมากนักจากกรุงเทพมหานครนะคะ และต้องบอกว่ารายล้อมค่ะไปด้วยแหล่งนิคมอุตสาหกรรมมากมายค่ะ อาทิเช่น แหล่งนิคมอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์นะคะ นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง อีสเทิร์นซีบอร์ด และแหลมฉบังค่ะ รวมไปถึงแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆด้วยค่ะ อาทิเช่น เจพาร์คศรีราชา ห้างฮาร์เบอร์มอลล์นะคะ โรบินสันศรีราชาค่ะ รวมไปถึงแล้วด้านในโครงการเนี่ยก็ปลอดภัยนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย มีการผ่านเข้าออกค่ะ ด้วยระบบ ซี ซี ที วี นะคะ แล้วก็คีย์การ์ดค่ะ รวมไปถึงด้านในนะคะ ก็มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีเครื่องออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นเนี่ยสำหรับลูกบ้านอีกด้วยค่ะ ด้านในโครงการนะคะยังมีทั้งร้านค้าร้านสะดวกซื้อค่ะ อาทิเช่น ร้านตัดผมนะคะ ร้านค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงต่างๆด้วย ส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ หนึ่งสองหนึ่งทับสองศูนย์เจ็ด ค่ะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดแปด ตารางวาค่ะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ด้านหน้าตัวบ้านจอดรถได้ หนึ่ง คันค่ะ ส่วนสำหรับด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับโซนแรกค่ะ นั่นก็คือโซนของห้องนั่งเล่นและห้องรับแขกนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะ อาทิเช่น โซฟาขนาดใหญ่ค่ะ ชั้นวางทีวี ตู้โชว์ต่างๆนะคะ สามารถแบ่งโซนได้ค่ะ ด้านในจัดวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้และโซนที่ลึกเข้ามาทางด้านในนะคะ คุณผู้ชมค่ะยังสามารถจัดวางได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหรือว่าตู้เย็นค่ะ และสำหรับด้านล่างค่ะจะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน สามารถใช้อาบน้ำได้ค่ะ พื้นที่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เรามีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการปูพื้นทำหลังคาค่ะ มีปล่องระบายอากาศ แล้วก็มีเคาน์เตอร์นะคะ บริเวณโซนครัวให้เรียบร้อย มีซิงค์ล้างจานให้ค่ะ ชมบริเวณด้านล่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมชั้นสองกันค่ะ พามาชมห้องแรกนะคะ นั่นก็คือห้องนอนหลักค่ะ หรือว่าห้อง Master Bedroom ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านนะคะ มีกระจกหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ สามารถรับลมและแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ขนาดของห้องมีความกว้างขวางนะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางค่ะเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายอาทิเช่น เตียงนอนค่ะถึงขนาด หก ฟุตนะคะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวี และโต๊ะทำงานได้สบายๆเลยค่ะ และอีกสองห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังตัวบ้านนะคะ ซึ่งทั้งสองห้องนี้มีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้ค่ะ หรือว่าอาจจะดัดแปลงนะคะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ อาทิเช่น ห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องแต่งตัวค่ะ และสำหรับห้องน้ำบริเวณชั้นสองค่ะ จะอยู่กลางตัวบ้านนะคะ ให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกัน มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านพฤกษาสหพัฒน์แหลมฉบัง สอง เริ่มต้นบนถนนเลียบมอเตอร์เวย์ชลบุรี-พัทยา จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายไปทางถนนเมืองใหม่กลาง ขับตามทางไปอีก หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ